เพราะอะไรถึงอยากแจก
ก็อยากให้อย่างหนึ่งนะ ถ้าเราแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นใช่ไหมเขาก็จะได้ไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเขาอะไร
จ้ะ
จะได้ฝึกอาชีพด้วย แต่อย่างที่เราเคยทำมาสมบุกสมบันมา
ได้
ขายของอะนะคะมันขายไม่ได้เลยอย่าว่าแต่นั้นเลยนะ3หวียังขายไม่หมดเลยค่ะ
โอ้โหสามีหายหมดเลยนะ
ขายยากมากตอนนี้30หวีค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์50ค่ะเดี๋ยวนี้ขายกล้วยเป็นกระสอบแล้วค่ะ
มาอยู่โรงงานพี่ญาเนี่ยพีคสุดขายได้วันละเท่าไหร่
6,000 อาทิตย์เนี่ยแหละ
6,000 แล้วสุกแล้ว
แต่เทคนิคการทอดก็มีนะ
ทอดยังไง
ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทอดได้
เทคนิคคืออะไร มันจะมีความสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
ทำให้กล้วยเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะหักมาเงี้ย
แล้วไม่อมน้ำมัน
ค่ะไม่อมน้ำมัน
เดี๋ยวพี่ญาชิมให้ดูนะ
20นะคะ จ๋าจ๋าดูนะอร่อย
อร่อย มันอร่อย แล้วเมื่อก่อนบอกไม่ใช่เหรอว่าอ
ใช่
ยากขายสูตร 5,000 เมื่อก่อนเขาบอก
เขามาขอซื้อสูตรเลย
ใช่ 5,000 ก็ไม่ขาย
ไม่ขายอ่ะ
แต่ทำไมวันนี้ถึงอยากแจกฟรี
ค่ะ
พี่ญาอยากรู้จัก
ได้มารู้จักพี่ญาไงคะ รักพี่ญามาก แบบรักแบบเอาจริงๆนะคะไม่ปวดแล้วก็ไม่เยินยอไม่อะไรป้าเป็นคนเทิดทูนด้วยป้า65ปีแล้วป้าไม่เคยเห็นใครดีขนาดนี้เลยจริงๆชีวิตป้าไม่เคยเจอค่ะ สมบุกสมบันมา ขายของอะนะคะมันขายไม่ได้เลยอย่าว่าแต่นั้นเลยนะ3หวียังขายไม่หมดเลยค่ะ
โอ้โหสามีหายหมดเลยนะ
ขายยากมากตอนนี้30หวีค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์50ค่ะเดี๋ยวนี้ขายกล้วยเป็นกระสอบแล้วค่ะ กระสอบหนึ่งวันอาทิตย์เนี่ยหมดค่ะโหดีใจมากลูกดีใจมาก
ก็เลยอยากบอกสูตร
อยากบอกสูตรไม่หวง
เพราะว่าคิดว่าอยู่ที่โรงงานพี่ญานี่มันรอดแล้ว
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าฉันจะแจกสูตรให้เธอรู้
เธอก็ไม่
ฉันก็รอด
รอด <laughs>
ว่าพี่ญาน่ะชอบไปบังคับให้แม่ค้าแจกสูตร ช่วยฟังป้าเขานิดนึงนะ ว่าพี่ญาเนี่ยไม่เคยบังคับให้ใครแจกสูตร เขาอยาก
เต็มใจค่ะ
แจกเอง
เต็มใจ
จริงๆนะแจกเลย
จ้ะ ใครมาถามก็ไม่บอกค่ะแต่ก่อนไม่บอกพี่น้องยังไม่บอกเลย <laughs> จ้ะ
ขอบคุณ จ้ะ แต่บอกพี่ญา อยากให้พี่ญาเผยแพร่
ว่า ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ารักพี่ญา
จ้ะไปแจกเลยแจกเลย
<laughs> คำเดียว
แจกเลย
อันนี้นะคะอุปกรณ์ นี่ค่ะ แป้งข้าวเจ้า1 กิโลนะคะ อันนี้แป
ทอดกรอ้บ
งทอดกรอบ UFM อันนี้ส่วนผสมของอะไรแล้วแต่แป้งกับแป้งอะไรที่คนที่จะไม่เป็นนะคะว่าอนุใส่เท่านี้เท่านี้มันก็จะไม่ได้ผลใช่ไหมคืออันนี้ถุงเดียวจบ ง่ายมาก
พี่ตุ๊ก
ครับ
พี่ตุ๊กเชื่อไหมเมื่อก่อนพี่ญาเคยคิดสูตรแป้งอันนี้มันต้องทอดกล้วยได้ สรุปวันนี้มันจริงอ่ะ
<laughs> จริงค่ะจริง
พี่ญาคิดค้นอยู่นะว่าแป้งอันนี้กับแป้งอันนี้มันต้องดีมันต้อง work แต่สุดท้ายแล้วพี่ญาไม่ต้องคิดแล้วเขามาบอก
แต่ป้ากล้าท้าเลยนะ
อ้าวเท
คนเราจะไม่รู้
1 กิโล
ทุกคนบางคนไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้
เป็นไปได้สิ
จ้ะนี่ตอนนี้เป็นไปได้แล้วนะคะ
แป้งทอดกรอบ1 กิโล
1 กิโลแป้งข้าวเจ้า 1 กิโล
แป้งข้าวเจ้า 1 กิโล นั่น
จ้ะ1 ต่อ 1เลยลูก
1 ต่อ 1น้ำตาลทราย
น้ำตาล1 กิโล
มีคนถามว่า
แป้ง
ตาอะไร
ตราช้างสามเสียน
ครับ
แป้งทอดกรอบ UFM นี่นะ น้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทราย1 กิโล
บอกเขาด้วยว่าขาว1 กิโล
น้ำตาลทรายขาว1กิโล
แล้วก็
แล้วก็ใส่น้ำก่อน
น้ำเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่
น้ำประมาณ1ลิตร
ประมาณ1ลิตรเทไป
อันนี้ป้าลืมเตรียมลิตรมา
ไม่เป็นไรเราก็คิดเอาว่าลิตรหนึ่ง
ป้ากันเนี่ย จ้ะ
นะ
ใส่ไปเลย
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 อันนี้เป็นสูตรที่ดูเหมือนง่ายเนาะ
จ้ะง่ายมาก
ง่ายมาก
อร่อยค่ะ
ใส่น้ำเข้าไป
อร่อยจริงแป้งเขาอร่อยจริง
จ้ะอร่อยจริง ลองทำดูนะคะ ท่านผู้ชมลองทำดูนะคะ
มันดีและมันรวย <laughs> ทำไปเถอะ
<laughs> รวย มันถ้ามันไม่มีที่ดีๆก็มันก็ไม่รวย
เฮ้ยตุ๊ก เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ที่โรงงานพี่ญาคนลุมเนี่ยเขาก็ไม่แจกนะ
ที่โรงงานยามันก็ไม่รวยนะไม่แจก
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขามาขายที่นี่แล้วเขาขายดีไงถึงจะแจกสูตรยังไงฉันก็ยังดีอ่ะ
ใช่ คันก็ยังดีอ่ะ
ใครก็มาแย่งฉันขายไม่ได้หรอก
แล้วก็เราก็ได้เผื่อแผ่เข้าไป่
ใช
เผื่อ
เขามาสูตรนี้
เขามั่นใจ
ขายหน้าบองหน้าบ้านหากินไป
ร้อยกว่าปีนะสูตรนี้
120 ปีสูตรนี้สูตร 120 ปีนะ
120 ปี
ครับ
มาเปิดเผยช่องแรกเลยช่อง YouTube คนชากังราวเนี่ยใครไม่ดูก็คือพลาดทั้งชีวิตอ่ะ
<laughs> ผู้ที่ไหนเขาอยากได้มากค่ะ
ใครๆก็อยากรู้ใครๆก็อยากรู้
มาติดต่อนะอยากรู้ เราก็จะตีให้มันเนียนเลยนะคะ
ตีให้เนียนตีให้เนียน
ตีให้เนียนเลย
ตีให้เนียนเลย
จ้าตีให้เนียน
เนียนเนียน
เดี๋ยวเราใส่เกลือก่อนดีกว่า
เกลือเท่าไหร่เกลือเท่าไหร่
เกลือถุงครึ่งยาถุงครึ่ง
เกลือประมาณ75 กรัม
75 กรัม ใส่ไป
เกลือ75 กรัมนะพี่ญาว่านะคิดว่านะ
ใส่ไปเลยยาใส่ถุงครึ่งถุง
เกลือป่น
ใส่ไปครึ่งถุง
จ้า จ้า
ไป
พอ
พอแล้วเดี๋ยวมันเค็ม
เดี๋ยวมันเค็ม
ใส่ไปสัก
แต่เราก็ชิมได้นะคะแต่มันชิมนิดนึง
แต่พี่ญาว่าให้ใส่ไปแค่ 60 กรัมก็พอตุ๊ก60 กรัมก่อนอย่าเพิ่งใส่75 กรัมให้ใส่60 กรัมไป เกลือ60 กรัมจดเลย
จ้ะ เราปั่นให้เนียนเลยลูก
เอ้ย ปั่นให้เนียนปั่นให้เนียน
ปั่นให้เนียนเลย
เราไม่ต้องใส่กะทิเหรอ
ไม่ต้องนี่
ไม่ต้อง
แล้วก็ต่อไปมะพร้าวนะคะ
มะพร้าวอะไร
ประมาณเนี่ย2 หยิบมือแล้วกันนะ2 หยิบมือ
มะพร้าว2 ถ้วย2 ถ้วยข้าวอ่ะ
ใช่
2 ถ้วยข้าว
2 หยิบมือ มะพร้าวขาวนะคะลืมบอกอ่ะ ขูดขาวนะคะ
มะพร้าวไม่เอาดำๆไม่เอานะ
ดำๆมันไม่น่ากิน
มันไม่สวย
ไม่น่าทานไม่น่าทาน
แก่ใช่ไหมครับมะพร้าวแก่ใช่ไหม
ค่ะ
แค่นี้เองเหรอ
มะพร้าวแก่ใช่
มะพร้าวแก่
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันอร่อยสักขนาดนั้นน่ะ
ไปชิมดูได้เลย
ทำไมมันอร่อยขนาดนั้นน่ะ
อุ้ยตายแล้วงาเราหลบ
เอางาเท่าไหร่งาเท่าไหร่
งาเอาพอสมควรพี่ยา
พอสมควรพอสมควร
พอสมควร พอ
พอแล้ว
โอ้
ประมาณ
พอสมควร
ประมาณขีดครึ่ง
ประมาณขีดนึงอ่ะ
ขีดกว่าๆนิดๆ
ไอ้อย่างถุงเล็กๆ15 บาทนะถุงนึง
ใช่ถุงเล็กๆ15 บาทถุงหนึ่ง ยี่ห้ออะไรล่ะงา
ได้อะไรทิพย์ไรทิพย์อะไรได้หมดอ่ะ
ตาไล่ทิพย์ตาไล่ทิพย์ โฆษณาต้องเข้าไหม
เอา <laughs>
เราก็พูดกันทุกคลิปแต่ก็ไม่มาเข้าสักที
ครับไม่มาเข้าเลย
เขารู้ไงเดี๋ยวเราต้องพูดอีก
ได้ทิพย์
ครับ
เนี่ยแหละค่ะโอเคเลยได้แล้ว
เอาได้แล้วแค่นี้
ได้แล้วจ้ะ
แค่นี้
ไปทอดเลย
จ้ะ จ้ะชิมได้เดี๋ยว
โอ้นี่พร้อมทอด
ชิมดูชิมดู
ไปทอด
ชิมอย่างนี้เลยเหรอ
เยี่ยมอร่อยค่ะ
<laughs> ชิมแบบบ้านๆเลยนะอย่าไป
เนี่ย
กินแบบบ้านๆเลยครับ
คิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะ
อ้าว
คิดเยอะปวดหัว
อย่าลงเลยทอดเลย
ไป
เราตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อน
ไฟกลาง
น้ำมันค่ะน้ำมัน
ไฟกลาง
ไฟกลาง
น้ำมันนี้ใช้เป็นน้ำมันอะไรครับ
น้ำ
น้ำมันเป็นเกสรนะจะดีมาก
น้ำมันเกสร
มันพืช
พืชปาล์มเกสร
น้ำมันปาล์ม
ทอดไม่ได้
น้ำมันบัวทอดแล้ว
ถ้าสูตรนี้นะถ้าสูตรนี้อย่าใช้นะ
มันจะล้น
สมัยก่อนก็จะใช้น้ำมันบัว
มันจะล้นออกมาจากกระทะและมันจะยาก
มันเป็นฟองค่ะ
มันเป็นฟองและมันจะไม่กรอบ
แล้วมันจะไม่ค่อยกรอบ
เอาทอดเลย
ใช่
ไฟกลางไฟกลางลงเลยนู่นไงลงแล้ว
มาจ้ะ ง่ายมากอ่ะ
ใส่กล้วยลงไป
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 กล้วยลูกหนึ่งหั่นกี่ชิ้น
3 ชิ้น
3 ชิ้น
กล้วยหนึ่งลูกหั่น3 ชิ้น
หั่น3 ชิ้นเอามาหั่นให้ดูหน่อยได้ไหมสักเม็ดไหม
จ้าหั่น
เขาจะได้หั่นถูกไงกุ๊ก บางทีวิธีหั่นกล้วยมันก็มีส่วนไหมป้า
มีค่ะมีมากมีทุกอย่างเลยแม้กระทั่งทอดเทิด
มีส่วนนะ นี่นะหั่นกล้วย โอ้ชิ้นประมาณนี้นี่นะ นี่ชิ้นประมาณนี้เลยไปทอดเลย
สีกระดังงานะคะ
กำ
ถ้าสุกไปมันจะงอมไป
ลังจะ คือสุกไปมันจะเละ
มันจะเละ
นี่ถ้าอย่างนี้ยิ่งดีเลยนี่สีนี้เลยสีนี้เลย
ใช่ ใช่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 พี่ยาสิน
เอาสีนี้เลยมีความเขียวหน่อยๆมีความเขียวหน่อยๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เอาเหลืองเลยนะไม่เอาเหลืองเลยไม่เอามันจะเละ
ใช่ค่ะ
ทอดไม่อร่อยไป
ใช่ค่ะมันเละ
เอามาเอาป้าทอดเลยป้าไม่รอ
อ้าว
ป้าไม่รอเลย
<laughs> เอาใส่ก่อนใส่ก่อนรอน้ำมันเดือดพอเราโยนแป้งไปปุ๊บมันเด้งขึ้นอ่ะใช้ได้เลย
ร้อนเปล่า ง่ายอ่ะไม่มีเคล็ดลับอะไรยากเลยนะ
ไม่มีค่ะไม่มีเคล็ดลับจ้ะคนจะคิดไม่ถึงหรอกป่ะ
ไปคิด คนก็ไปพี่ยาบอกแล้วสูตรอะไรที่มันง่ายๆมันกลับอร่อยอ่ะตุ๊ก
อาจจะไม่น่าเชื่อก็ได้
มันง่ายมากเลยนะ
มันง่ายมากเลยเนี่ยอาชีพนี้ใครที่ไม่มีอาชีพนะไปทำได้เลยนะพรุ่งนี้
ง่ายมาก ไปทำได้เลยค่ะขายหน้าบ้านได้เลย
อย่ามาขายโรงงานพี่ญานะไม่ให้ขายนะ
ไม่ได้
ให้ป้าขายนะ
<laughs> จองแล้วให้ป้าขาย
ป้าก็จองแล้วนะ ไม่ต้องแช่น้ำปงน้ำปูนไม่ต้องแช่
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลย
โอ้พรุ่งนี้พี่ญาทอดขายมั่งดีกว่าวะ
ง่ายๆ เอาเลยพี่ญา
ง่ายอ่ะ
ครับ
โอ้มันง่ายอ่ะ
ง่ายมาก
ว่าแล้วทำไมป้าถึงขายถูก
ขายถูกได้
ว่าแล้วทำไมป้าถึงขาย8 อัน 20
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ง่าย
ขายแปดอัน20
มันเป็นง่ายมาก
แล้ววัตถุดิบมันหาได้ทุกวัน
วัตถุดิบใช่ค่ะ
ว่ะ
ไม่ได้
หาง่ายแล้วทอดง่ายขายง่ายรวยง่าย
ค่ะ ขายง่าย ยิ่งขายได้ส่วนใหญ่ๆมันขายดีอย่าง
ใช
ที่บ้านพี่ญานี่นะที่บริษัทพี่ญาเนี่ยเอาเถอะ
่
ไม่รวยให้เตะหมาเลย
เขาบอกมาขายบ้านพี่ญานะ ถ้าไม่รวยให้ไปเตะหมาอ้าวทำไมต้องไปเตะหมาด้วยอ่ะ
<laughs> แต่เทคนิคการทอดก็มีนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ทอดยังไง
ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทอดได้
เทคนิคคืออะไรการทอดคืออะไร
การตบน้ำมันไม่ให้มันอมน้ำมันพี่ญาสังเกตดูกล้วยทอดที่เขาทอดไม่เป็นนะพอจับมาเนี่ยน้ำมันใช่ที่พี่ญาว่าอร่อยมันดูแห้งใช่ไหม
อ๋อ น้ำมันเยิ้มเลย
ก็วิธีการทอดเนี่ยแหละ เนี่ยพอมันเหลืองลอยขึ้นมาใช่ไหม
ทำไงทำไง
สักพักหนึ่งเราก็ตีอย่างเงี้ย
ตีมัน
ตีน้ำมันเขาเรียกตีน้ำมัน
ตีน้ำมันเพื่อ
น้ำมันมันจะไม่อมเพื่อไม่ให้อมน้ำมัน
อ๋อเหรอ เฮ้ยไม่รู้เลยทอดไก่มาทั้งชีวิตก็เพิ่งรู้อีกแหละ
<laughs> เนี่ยแหละค่ะ
เราอย่าคิดว่าเราเก่งใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ครับ
เนี่ยค่ะ
เราบางทีอ่ะเขาเก่งอันเนี้ยพี่ญาเก่งไก่ทอด
กลับไปกลับมาแล้วก็ตีเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
เขาเก่งกล้วยแขก
ตบเบาๆอย่างเงี้ยค่ะค่ะตบเบาๆอย่างเงี้ย แล้วขึ้นมานี้แห้งยาเห็นไหมแห้ง
แห้งมันไม่
ไม่อมน้ำมัน
อันนี้ไฟแรงไหมครับ
ไฟกลางค่ะ
ไฟกลาง
ไฟกลางอ๋อไม่ใช่ใช้ไฟแรง
จ้ะ จ้ะไม่ใช้ไฟแรง
ไฟกลางกลางทุก
ถ้าใช้ไฟแรงมัน
กลางตลอด มันจะไม่กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ใช่ค่ะมันจะไหม้เลยไม่เหลืองเพราะน้ำมันมันร้อนแป๊บเดียวมันมีมะพร้าวไงมันทำให้เราไหม้ง่าย
ทุก ใช่มันจะได้กรอบมันจะได้กรอบ คือไม่พี่ญารู้แล้วเขาทำไมถึงทอดไฟกลางไปเรื่อยๆ มันจะมีความสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
ทำให้กล้วยเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ
แล้วไม่อมน้ำมัน
หักมาเงี้ย ค่ะไม่อมน้ำมัน เนี่ย
แล้วเหมือนกับว่าถ้าเราทอดไฟแรงกล้วยมันจะไม่สุก
ตบเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ ถ้า
มะพร้าวมันจะไม่สุก
ใช่มันจะไหม้ก่อน มันจะไม่กรอบ
สีสวยนะสีสวยนะ
ค่ะ
พวกกล้วยทอดมันทอดนี่ลงทุนเยอะไหมครับ
น้อยเดียว
ไม่เยอะนะ
ไม่กล้วยบางทีถูกๆก็ไปเหมามาถูกมากเลยนะที่ตลาดไทยนี่ไง
ใช่ใช่ อ่า
บางทีกองนึงเนี่ย 100 เดียว
กองหนึ่ง 100 เดียว ใช่ค่ะ
จริง
กองก็100ไปเลย
แต่นี้เรา
กองนึงเนี่ยขายได้เป็นวันเลยนะ
จะ
กล้วย100อ่ะแป้งเดี๋ยวคิดให้เลยนะ
อย่ารู้นี่
พี่ญารู้อ่ะแป้งตีไป65แพงๆแล้ว 65แป้ง65กล้วย100
อ่า อืม
165 มะพร้าวเอาไปสัก10
อืม
บาทคิดแพงๆเอาไป20ไป
อืม อ่า
เกลือไม่ต้องไปคิดน้ำตาลทรายโลนึง
อ่าอีก 20กว่าบาท
เฮ้ยตุ๊กอ่ะ เฮ้ยกำไรเยอะอ่ะ
ทุน 100 บาทต่อโลขายได้
โอ้โห
ลงทุนน้อยกำไรเยอะ
ประมาณ 200-300อะโลนึงอะ
ลงทุนน้อยอ่ะเอาแก๊สกี่บาทแก๊สกี่บาท
แกจะไปคิดนี่
อย่าไปคิดมันเพราะมันเราได้กำไรเยอะแล้ว
เออ ใช
น้ำมันคิดเถอะน้ำมันคิดเถอะ
่ ใช่น้ำมัน
น้ำมัน 200ไป
ถังหนึ่ง
200 200
อ่า
เฮ้ยวันหนึ่งลงทุนยังไม่ถึงพันเลยจ้า
ถังหนึ่ง 200 กว่าบาท 200ก็ใช้ไปเถอะสองเที่ยวสามเที่ยว
ลงทุนวันหนึ่ง 600
อืมใช่
กล้วยกอง100ลงทุน600อ่ะคิดแบบแพงแบบโหดๆ 600ขายได้อะไร
อ่า อ่า ขายได้เกือบพันอ่ะ
นะพันกว่า
วันว่า
พันกว่า พี่ญารู้ขายได้พันกว่าใช่ไหม
<coughs> กว่า
แล้ว มาอยู่โรงงานพี่ญาเนี่ยพีคสุดขายได้วันละเท่าไหร่
6,000 อาทิตย์เนี่ยแหละ
6,000
กล้วยกระสอบ
1,000 บาทเลย
กำไรเท่าไหร่วันนั้นพูดเลยพูดเลยไหนๆเราก็จะเป็นคนจริงใจแล้วเราพูดเลย
นึง อะไรนะ
กว่าแล้วกันครึ่งกว่าแล้วกัน
4,000
กำไร 4,000
ใช่
ตบมือให้เขาหน่อยดิยืนดูอยู่นะ ตบมือดังๆปัดโทคนทำความดีต้องตบมือนะ
เนี่ยวันอาทิตย์ที่แล้วนี่
เพราะอะไรเราถึงต้องตบมือรู้ไหม เขาจะได้มีกำลังใจที่จะทำความดีต่อไปไง
ถ้าใครข้องใจก็โทรถามได้เลยค่ะ
นะ นึกว่าใครข้องใจก็มาตีกับผ้าได้เลย
เผื่อ <laughs> ไม่ใครข้องใจแบบไม่
ใคร
รู้ไม่อะไรอย่างเงี้ยสงสัย
ป้าก็พูดไม่ถูก ถ้าใครไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
มาหาป้าที่ร้านได้เลย
ได้เลยค่ะ
ฉันพร้อมจะสอน
สอน <laughs> จ้ะ
นะ ป้านี่สุดยอด
สุดยอดมากเลย
ลูกศิษย์พี่ญาแต่ละคนนี่ใจถึงทั้งนั้นเลยอะ
ถึงมาก
สุดจริงเลยป้าเนี่ยสุดยอดป้า
เนี่ย ดูก็เขย่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูขึ้นนะ
ตบมือ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาจะได้อยากทำความดีต่อไงแล้วการทำความดีแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีและแม่ค้าข้างๆต่อไปเขาก็จะทำแบบนี้อีกแหละ ต่อไปโรงงานพี่ญาก็จะมีแต่คนยังไงรู้ไหม
คนดี
คนดี ตรงนี้มันต่อไปมันเป็นที่ของอะไรรู้ไหม
คนดี ที่ของคนดี
พูดซิ
คนดีอ้าวจริงๆ
ต่อไปเนี้ยมันก็จะ
ก็หัวหน้ายังดีเลยอ่ะ
แน่ๆพี่ยายพูดพร้อมกันนะต่อไปเนี้ยตรงนี้มันจะเป็นที่ของอะไร
ดี
สุดยอดไปคนดีและจริงใจ
จริงใจ
มาแจกยาดมไปแจกยาดม
พี่ยาขอบคุณมากเลยขอขอบพระคุณมากเลย
หนึ่งแถมหนึ่ง ขายซอยเสร็จเลยไหม
ที่ป้าไม่ได้มายืนตรงนี้
จ้า ดูหน้าป้าก็รู้เลยว่าป้ามีความสุขขนาดไหนกำไรวันละ 4,000 น่ะ
<laughs>
ดูเด็ดแต่ละคนเนี่ยหน้ายิ้มน่ะ เหงื่อไหลไฟย้อยแต่ก็ยิ้มอ่ะฉันได้กำไรวันละ 4,000 ฉันจะไม่สุขได้ไงล่ะ มาชิมไหม พอขึ้นเดี๋ยวเราไปชิมกันนี่อันนี้เหลืองแล้วเหลืองแล้วเห็นไหมเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเหลืองแล้ว โอ้ยเหลืองแล้วโอ้ยสวยมากเลย
โอเคนะครับ
เหลืองประมาณนี้แล้วมันก็จะไปกรอบข้างบน
ใช่ค่ะ
เห็นไหม คนถ้าเคยทอดของนี่เขาจะรู้ทักษะในการทอด
จะรู้
เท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  นี่
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
ไม่โชว์กล้องเลย โมชั่นหน่อย โอ้ยสวยจังเลย
สวยงามน่ารับประทานมากเลย
สีเหลืองทอง
สีเหลืองทองเลย
นี่เราเขี่ยอย่างนี้นะคะ
สวยเขี่ยมันเพื่อ
เขี่ยให้มันแห้งค่ะตากลมหน่อย
ให้มันแห้งเร็วขายเลยโหทอดไม่ทันแล้วจ้า
ตากลมหน่อย
ลูกค้ามารอคิวมารอคิว
เท่าไหร่คะ
มารอคิวเลย
เท่าไหร่คะ20เหรอคะ
20ให้แค่คนละ20ก่อน
สุดยอดมากเลยน้องย่าเออ
ให้แค่คนละ20ก่อนตุ๊กเขาทอดไม่ทันนะตุ๊กดูให้ดิสวยมากนี่ โอ้ยมันน่ากิน
ได้ค่ะได้ค่ะ
เหลืองทอง
เหลืองทอง
เหลืองทองค่ะ
ร้อนร้อนใช่ไหมครับ
พี่ยา
อร่อยจริงไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อย เดี๋ยวพี่ญาชิมให้ดูนะ
20นะคะ จ๋าจ๋าดูนะอร่อย
อร่อย มันอร่อย อร่อยจริงเยี่ยมมาก
นี่ไงพี่ยาดูแห้งไหม
คนไหน ไม่เข้าใจหรือสงสัยมาหาป้าได้เลยที่ร้าน ป้าพร้อมบอกนะป้าขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณยิ่งกันค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงสูตรเนี้ยไม่โกหกไม่จกตามาเลย
มา
เอาไปทำขายได้เลย
20นะลูก
พี่ญา confirm แล้วไป
ป้าไม่พอ ป้าไม่พอรอแป๊บนะ
อร่อยอร่อย เราแหละจะจบคลิปอยู่แล้วป้าบอกว่า พี่ญาอยากได้สูตรน้ำจิ้มไหม
ครับ
เขาอยากให้เราก็รับ
ลืมบอกไปลืมบอกไป
เตรียมมาด้วย
เตรียมมาด้วยโหน้ำจิ้
ลืมบอกไปครับ
มเขานี่ก็สุดยอดนะไว้คลิปหน้านะพี่ตุ๊กนะนี่นะ
ครับได้เลยครับ
นี่ดูน้ำจิ้มเขาดิโอ้โหดูดิ
เพราะว่าสูตรนี้มีน้ำจิ้มด้วยนะฮะ
สูตรนี้มีน้ำจิ้มด้วยนะจ๊ะไม่จิ้มก็อร่อยถ้ายิ่งจิ้มก็ยิ่งแซ่บ
ครับ ไม่เหมือนใคร ครับ
นะ อร่อย
แจ๋วอร่อย
อืม น้ำจิ้ม
อร่อย นี่
อร่อย
<chuckles>
อร่อยมากไปคนไหนอยากรู้ สูตรน้ำจิ้มก็รอคลิปหน้าอีกแหละ
ครับ
ช่วยกดแชร์เยอะๆช่วยกดติดตามเยอะๆ
ครับ
สูตรที่โรงงานเราเนี่ยมันจะไม่มีวันจบสิ้นมันจะมีมาเรื่อยๆ
ครับ
เป็นสูตรที่ขายจริงรวยจริงไป